ไปอีก
จะเหลือเหรอ
ปรับเบรกไปอีก
มัน อันนี้
แดกจนได้
ใหญ่หรือเล็ก
มาครับสวายคลองครับ
ใหญ่อยู่ ใหญ่กว่าตัวที่ได้ที่บ้านอยู่
<laughs> เฮ้ยมันนิ่มมันขึ้นมันนิ่มยังวะ
มันหวานหวานมันหวาน ที่มันตื้อจังวะ
สวิงอะ
อุ้ยใหญ่วะเนี่ยมันตื้อจังวะ
เล่นกับมันไป
สวิง
มันกดหัวอยู่
เฮ้ย ไอสัตว์มึงยังอะเหมือนในโดในคลิปไม่ได้นะมุดใต้เรือ กูเชี่ยตื้อเลยวะ
อย่าให้มัน เบรกมันไหลเป็นน้ำดีเหลือเกินแต่ก็พอแล้ว
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ เดี๋ยว มาขึ้นนี่เห็นตัวเทลูกเอ้ย
ปล่อยนะ
เออปล่อย โอ้โหตื้อเลยวะไม่ขึ้นเลยวะ
มันตื้อมันตื้อ
บึกวะเนี่ย
ใหญ่นะเนี่ย
เฮ้ยน้ำลึก
น้ำไหลไม่ใช่อะไรหรอก
เกี่ยวถุงมาหรือเปล่า
งามเลยช็อตนี้
เดี๋ยวนี้ตัดเป็นคลิปเต็มเลยคลิปใหญ่เลย
ก็มาดี
แต่ไม่ได้ถ่ายตอนที่เพิ่งเริ่มตกกันดิ เฮ้ยมันยังปิดไม่ได้อีกเหรอ
อยากเห็นหน้ามันเนี่ยไม่ใช่เลยเราขึ้นมา
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย ปั๊มได้อีก
คันเวท10 25เนี่ย10 20ตึงๆ
ไหนดูตัวสิโอ้ใหญ่เหี้ย ใหญ่อยู่
ไหนวะ
ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่
ยังไม่เห็นตัวเลย
เฮ้ยทำไมถอดมันได้แค่นี้เหรอเนี่ย
ได้แค่นั้นแน่
มันไม่ขึ้นให้เลยเว้ยแรงแม่งดีจริงๆ
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้จะเข้าสายไฟอยู่ได้สัตว์เดี๋ยวกูต้อง
โอ้โหโอ้โห
ถอยเรือก่อน
โอ้มาฐานเนอะ
เอาตัวแค่นี้เอาให้จบสิ
เออเร็วดิโอ้โห
ก็นั่นแหละ เอานะ
สักทีเถอะ
เลย
เอานะ
ปิดเบรกอีก
อุ้ยที่มัน
เบรกน่าจะพอได้อยู่แต่อัดปั๊มให้มันเร็วๆสิ
แน่นแล้วเบรกมันแน่นแล้ว ใหญ่อยู่อ่ะใหญ่
สายก็ใหญ่อะไรก็ใหญ่
มี 3-4 โลได้นะ
เกิน4
ตึ้งเลยอ่ะ
6-7 โลนู่น
เอาดี
เออ
มาแล้วครับ
เห็นห่างแล้ว
มาแล้วครับเราจะมาดูตัวกันครับว่าจะใหญ่สมที่เขาว่าไปไหม
กูปวดแขนดิเฮ้ย
เจ็ด
ขึ้นมา
สักทีเหอะตัวนี้หลายนาทีแล้วเนี่ยตัวแค่เนี้ย
อุ้ย
สักที ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
เดินหน่อยเดินเรือหน่อย
มันก็ไม่ยอมกูเว้ย
เสียมันมุด
เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวให้พี่ก็เลยพี่ ให้เขาเลย
ไม่พี่บอกไอ้เหี้ยกูเห็นหน้าแล้วเมื่อไหร่จะขึ้นวะ
อย่าไปบอกเขาไม่ได้นะอย่าหลุดมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคัน
ไม่หักหรอก พอมันจะมุดก็ต้องส่งคันลงไปใต้น้ำหน่อย
ขึ้นมา
เฮ้ยเฮียแรงดีจังวะ
แรงดีจริง
รอบหน้าไม่ตีช่อนแล้วนะ
<laughs>
รอบหน้ากูล่องตกสวายแล้ว
เดี๋ยวไม้ก็บอกมาอันหนึ่ง
ให้ลองตกสวายสบายเลย
ยาวเนี่ยคลิปนี้แม่งโคตรยาวเลยเดี๋ยวก็ตัวก็เดียวเร็ว
ไอ้เหี้ย โอ้ เอามันแล้วนะนี่ยอมเถอะ ลูกพี่
ๆเร็วๆ
ใหญ่จริงว่ะ
ใหญ่ก็บอกว่า6-7 โลนู่นแหละ
ยังไม่เห็นตัวเลยเร็วๆ
เออเฮ้ยอัตราอัดอะไรวะเนี่ย
ยังไม่เห็นตัวเลยเนี่ย
เป็นโบโน
มันไม่ขึ้นอ่ะ
เป็นบ่
งัด ไอ้เหี้ยแรงมันดียังวะ
เออเหี้ยมันใหญ่
ไม่กูว่าปลาแรงไม่เท่าไหร่หรอกกูว่าคนน่าจะหมด
เบรกก็ตึงอยู่นะเนี่ยไปเล่นไป
ข้าวปลาไม่ได้กิน
มึงก็วิ่ง
โอ้โหเอ้ยตัวแค่นี้เอง
ไปฟ้าหางวะ
ไม่ฟ้าไม่ฟ้าช้อน
โหแล้วเบ็ด2 ตัวเลยนะ
ใครก็ก็ใช่สิก็มันจะให้กูฟ้า โอ้โหตัวเท่าไอ้ต้นเลยนี่หว่า
ใหญ่
พี่เด่นต้องช้อนว่ะช้อนช่วงหาง
ปั๊บหัวไปเลย ลากมาปล่อย
สวย
แค่นั้นน่ะ
ใหญ่ๆ
พอได้พอได้ อย่า
จะได้
มาแล้วครับ
ตีปลาช่อนที่ได้มาสวาย
สวายครับโอ้ยตัวนี้ประมาณ4 โล น่าจะ5ได้ว่ะ
ห้า ห้าได้ห้าได้
นะเป็นไงดูหน้าคนตกเป็นไง
เอาเรื่องครับ สวายสนามชัย
ยับจริง กว่าจะได้ตัว